One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเลอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมง วิชาการอ่านเพื่อชีวิตนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องชะนีกะอีกาอ่าเด็กๆคงจะอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่ามีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ บทร้อยแก้ว เรื่องชะนีกะอีกา เช้านี้อีกามาหาชะนีที่บ้าน อีกาให้ลิ้นจี่ชะนี ชะนีขอบใจอีกา ได้ฟังไปแล้ว เด็กๆมาอ่านตามครูเรทีละบรรทัดนะคะ ชะนีกะอีกา เช้านี้อีกา มาหาชะนีที่บ้าน อีกาให้ลิ้นจี่ชะนี ชะนีขอบใจอีกา เด็กๆอ่านได้แล้วใช่ไหมคะ รอบนี้เรามาอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ชะนีกะอีกา เช้านี้อีกามาหาชะนีที่บ้าน อีกาให้ลิ้นจี่ชะนี ชะนีขอบใจอีกา จากบทที่เราอ่าน เด็กๆสามารถบอกครูเลได้ไหมคะว่า ตัวละครในเรื่องมีตัวละครอะไรบ้างคะ อ่า มีชะนีกับอีกาใช่ไหมคะ เด็กๆรู้จักชะนีและอีกาใช่ไหมเอ่ย อ้าว แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนคะ อ่า ที่บ้านนั่นเอง แล้วอีกาให้อะไรแก่ชะนีนะ เก่งมากเลยค่ะ ให้ลิ้นจี่ใช่ไหมคะ ลิ้นจี่เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งเนาะ เอาล่ะค่ะ เพื่อเป็นการทบทวนว่าเด็กๆเข้าใจในเนื้อหาที่เราเรียนกันในวันนี้ ครูเรมีคำถามง่ายๆมาให้เด็กๆช่วยกันตอบค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปตอบคำถามกันเลย คำถามข้อที่หนึ่งถามว่า ข้อใดไม่ใช่ตัวละครในเรื่องนี้ ตัวเลือกที่หนึ่ง ลิง ตัวเลือกที่สอง ชะนี หรือตัวเลือกที่สาม อีกา เด็กๆตอบข้อไหนกันคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ลิงนั่นเองค่ะ คำถามข้อที่สองถามว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเวลาใด ตัวเลือกที่หนึ่งตอนเช้า ตัวเลือกที่สองตอนสาย หรือตัวเลือกที่สามตอนค่ำ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ตอนเช้านั่นเองค่ะ และคำถามข้อสุดท้ายถามว่า สถานที่ในเรื่องคือข้อใด ตัวเลือกที่หนึ่งป่า ตัวเลือกที่สองบ้าน หรือตัวเลือกที่สามสวนสัตว์ เด็กๆตอบข้อไหนกันคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อสองบ้านนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการตอบคำถาม มีเด็กๆคนไหนสามารถตอบถูกได้ทั้งสามข้อเลยมีไหมคะ โอ้เก่งมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่ยังตอบไม่ได้ เด็กๆสามารถย้อนกลับไป อ่านบทความที่ครูเรเอามาให้อ่าน แล้วค่อยตอบคำถามใหม่กันนะคะ สำหรับวันนี้ครูเลก็หวังว่าเด็กๆจะสนุกกับการเรียนออนไลน์นะคะมันทบทวนบทเรียนอ่านเยอะๆนะคะเด็กๆ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ครูเลลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ